ว่าบ่นก็อยากได้กันจังเลยนะครับคนนู้นก็บ่นคนนี้ก็บ่นว่าหาที่มาให้หน่อยสิที่มันไม่ใหญ่มาก หาบ้านมาให้หน่อยที่มันไม่ค่อยแพงมาก แล้วหาเจ้าของดีๆที่ซื้อแล้วไว้ใจได้มาให้หน่อยสิครับเนี่ยวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ มาอยู่กับคุณเอ๋มาอยู่กับคุณนัทนะโอ้โหนี่แกสร้างเสร็จหมาดๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามาดูนี่ลมหนาวลงแล้วนะที่นี่นะครับแสดงว่าอากาศใช้ได้เลยนะครับหนาวก่อนเพื่อนเลย อุณหภูมิก็ไม่สูงมากใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันนี่ท่านผู้ชมนี่ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนี่แกมีเพื่อนบ้านอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับมาปลูกบ้านกันโอ้โหรอบด้านเลย กรุงเทพก็ไม่ไกลมากแล้วที่สำคัญนะท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำมันไม่ท่วมฝุ่น PM 2.5 ตรงนี้ไม่มีนะบอกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสอดส่องไปแล้วกัน ถึงตอนที่เขามีกันตรงนี้ก็ไม่เยอะ เพราะว่าลมมันพัดตลอดลมมันแรงสวยไหมท่านผู้ชม พื้นที่ครึ่งไร่เดี๋ยวบอกให้ก่อนแล้วกันเนาะพื้นที่ครึ่งไร่หรือ200 ตารางวา เป็นคุดแดงด้วยนะเป็นโฉนดคุดแดง แล้วก็บ้านหลังเนี้ยโอ้ยก็เกือบ100 ตารางเมตรเหมือนกันนะ2ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำแล้วก็มีโรงจอดรถโอ้นี่มองไปนี่เห็นเพื่อนบ้านมองออกไปนี่ก็คือเห็นเขาเรียกว่าถนนลาดยางเลย สวยไหมท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อย200กว่าคนแล้วนะครับฝากทักฝากทายข้อหัวใจรัวๆให้คุณเอให้คุณนัทแกหน่อยละกันนะครับแต่เดี๋ยวลึกๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ตำบลอะไรอำเภออะไร เดี๋ยวผมจะไปถามเขาให้นะครับเตรียมจดเบอร์หน่อยละกันเนาะนี่สวยไหมท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปคุยใครว่าสวยนี่ขอหัวใจรัวๆคนละ5ดวงนะครับพิมพ์เอาง่ายๆเลยใครว่าสวยพิมพ์สวยมาหน่อยละกันพิมพ์คำว่าสวยมาหน่อยถ้าใครชอบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้จะเข้าธนาคารได้ไหมแล้วก็วางเงินจองเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูวันไหนเวลาไหนมาดูกลางวันหรือมาดูกลางคืน มาดูช่วงไหนเดี๋ยวถามให้ละเอียดยิบเลยนะครับเราไปดูกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจให้กับคุณนัทคุณเอแล้วก็ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชด้วยแล้วกัน400กว่าคนแล้วนะครับบ้านหลังนี้แกสร้างเพื่อขายนะบอกก่อนนะสร้างเสร็จหมาดๆเลยนะครับไม่มีใครตายแล้วก็ไม่มีปัญหาเพื่อนบ้านแล้วก็ของกินของใช้นี่โอ้โหปั่นจักรยานไปก็หาของกินได้แล้วอ่ะไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลย อ่ะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปคุยอย่างละเอียดเลยนะครับว่าตรงเนี้ยออกไปหาของกินออกไปหาของใช้ไกลไหมคนเฒ่าคนแก่อยู่ได้ไหมแล้วก็ไกลโรงพยาบาลไหมชุมชนมีขี้เหล้ามีเมายาไหมแล้วก็แถวเนี้ยกลางคืนเปี่ยวไหมเดี๋ยวถามให้ละเอียดเลยโอ้โหแกจัดสวนให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเตรียมจดเบอร์แกให้ดีแล้วกัน 500-600 คนเนี่ยนะครับไปทักไปทายกันซะหน่อย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคร
โอั้ยได้ยินเสียงมาก็คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วใครเป็นใครกันบ้างครับเนี่ยครับ
บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๋บ้านที่ดินนะคะ
ครับผมนัดที่ราคาถูกทำเลดีหรือว่านัดผมยาวครับผม
อ้าว โอ้โหสวัสดีคุณเอ๋สวัสดีคุณนัททำไมลมมันแรงอย่างนี้เหมือนอยู่ชายทะเลเลย
ค่ะ
เข้าหน้าหนาวแล้ว
ลมหนาวเริ่มมาแล้วค่ะ
แม่คุณนัทมีการว่าสะบัดผมโชว์ซะด้วย <laughs> แสดงว่าตัวจริงแล้วก็เสียงจริงด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณนัทคุณเอ๋เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาชมกันเยอะเลยถามคุณนัทคุณเอ๋ซะหน่อยหนึ่งว่าแถวเนี้ยบรรยากาศถือว่าดีเลยมันอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ติดถนนเส้น 4035 ครับผม
ไกลกรุงเทพไหมอะ
ไม่ไกลค่ะ
สักกี่กิโลครับ
ประมาณ120 กิโล
120 กิโล
ถ้าใครรู้จักวัดเขาดีสลักห่างจากวัดเขาดีสลัก10 นาที
เฮ้ยคุณนั่นครับเขาดีสลักมันอยู่อู่ทองสุพรรณไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
มันอยู่ใกล้เลยครับจริงๆจะมองแทบจะมองเห็นด้วยซ้ำครับ
อ๋อแต่ตรงนี้มันอยู่เลาขวัญกาญจนบุรี
อยู่แล้วขวานไงเข้าเขตเป็นชายแดนรอยต่อ
ค่ะ เขตติดต่อ
แต่ เขาอะไรนะ
เขาดีสลัก
เขาดีสลัก
เขาดีสลักมันอยู่อู่ทองสุพรรณ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกัน
นี่คุณนัทคุณเอ๋
ถนนเส้นเชื่อมกัน
บรรยากาศตรงนี้นะครับไม่ไกลกรุงเทพแล้วก็บรรยากาศอย่างสวยเลยผมถามคุณนัทคุณเอ๋นิดนึงแปลงนี้สร้างเสร็จใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะเพิ่งเสร็จใหม่ๆจริงๆเลยค่ะหลังนี้
สวยไหมครับ
สวยมาก
สวยสิครับ
ถามเลย <laughs> สวยแล้วขายทำไม
ขายเพื่อขายครับ
ใช่
<laughs> สร้างเพื่
สร้างเพื่อขายครับ
สร้างเพื่อขาย
อขาย
เราสำเร็จมา 3-4 หลังแล้วครับ
อ่าฮะ
อ๋
ตรงนี้เหมือนกันก็
คือ
อ
คือสร้างขายหมดเลย
ออกแบบเพื่อลูกค้าเลย
ครับบนพื้นที่200ตารางวา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โฉนดก็สีแดงด้วย
ใช่ค่ะโฉนด
ครับ
สร้าง
พร้อมโอน
แล้วบ้านหลังนี้กี่ตารางเมตร
ตัวบ้าน60ตารางเมตรค่ะแล้วก็ที่จอดรถ
โอ้โห
มีที่จอดรถอีก
32
มันไม่ใช่เฉพาะที่จอดรถที่คุณเอคุณนัทมันมีที่สร้างบ้านเพิ่มด้วย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โห
ด้านข้างเพิ่มบ้านได้อีกหลังหนึ่ง
คือทำเป็นลานแคมปิ้งหรือว่าเตรียมไว้ปีใหม่เขาดาวน์ค่ะคุณบอย
ตรงนี้ได้อีกหลังหนึ่งกำลังดีเลยครับ
เอาง่ายๆว่าที่มันเยอะ
ที่มันเยอะครับ
ใช่
เดี๋ยวเดินมาดูข้างหน้าบ้านกันสักหน่อยดิครับ
200ตารางวาใหญ่ ครับ
ค่ะ
คุณนัทคุณเอ๋ตรงนี้รู้แล้วว่า200ตารางวารู้แล้วว่าเรียกว่าไงว่าครึ่งไร่
ค่ะ
ถามคุณนัทคุณเอ๋หน่อยว่าตรงเนี้ยแปลงหลังเนี้ยบ้านทรงเนี้ย พื้นที่ใช้สอยเยอะไหมอ่ะ
พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน60ตารางเมตรนะคะ
แล้วก็ตัวพื้นที่ในนี้ก็คือ200ตารางวา
200ตารางวา
200
200ตารางวาครับ
ตารางวา
ครึ่งไร่
โฉนดครุฑแดง แบ่งแยกเรียบร้อยนสสี่จ
2ห้องนอน
2ห้องนอนใหญ่
1ห้องน้ำ
ใช่ครับ
ค่ะ
1ห้องโถง
1 ห้องโถงห้องโถงใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ
และมีห้องครัวด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มีที่จอดรถด้วย
ครับครบครับ
ใช่
เอ๊ะอันนี้ทรงอะไรเนี่ยครับ
เป็นนอร์ดิกผสมผสาน
ผสมผสานเลยค่ะเหมือนเป็นสไตล์
มินิมอล
ยุโรปอะไรเงี้ยคือแบบ mix มาหมดเลย
mix มาหมดเลย
ก่อนจะถามคุณนัทก่อนจะถามคุณเอ๋ว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมถามก่อนว่าหลังเนี้ยเข้าธนาคารได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้ด้วย
ใช
ได้ครับหลาย
่
คือ
หลังแถบนี้เคยเข้าธนาคารแล้วผ่านกันมาหมดแล้ว
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมคุณนัทก็ชี้มาตรงนี้นะครับ
หลังคาหลังสีน้ำตาลเนี่ยค่ะลูกค้ายื่นกู้
อ๋อ
ผ่านหมดแล้วครับ
แสดงว่าเราประสานธนาคารให้
ได้ครบได้เต็ม ก็บางส่วนครับ
ค่ะ
คือกู้กับใครกู้กับเราหรือธนาคาร
คู่กับธนาคารครับ
ธนาคารค่ะ
แต่เราเป็นที่ปรึกษาให้
ใช่ค่ะ
ใช่เราได้เป็นแต่หน้าที่ที่ปรึกษา
โอเค
เรื่องเครดิตอยู่ที่ลูกค้าครับ
คุณ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ครับ
ใช่
เอ๊ะคุณนัทคุณเอครับหลังเนี้ยสวยๆอย่างเงี้ยโอ้โหคนเข้ามาชมกันเต็มไปหมดเลยถามเลยว่าขายเท่าไหร่
ราคานะคะอยู่ที่1,490,000 บาทค่ะ
ถูกมากๆใช่ครับ200
1.49 ล้าน
ใช่ค่ะ
ตารางวา 1.49 ล้าน
ได้รั้วกี่ด้านครับ
สี่ด้านค่ะและมีประตูรั้วสวยงามให้ทุกอย่าง
ทุกด้าน ประตู
มีรั้ว มีประตู
ค่ะ
มีจัดสวนหย่อมด้วยเหรอ
ใช
ครับแล้วก็มีบ้านในนี้ให้
่ ใช่
ค่าโอนใครออกให้
เงินสดเราออกให้แต่ถ้าเกิดยื่นกู้คนละครึ่งค่ะ
อ้าวงั้นแบ่งเป็น2ช้อยถ้าเงินสดเนี่ยก็
ค่ะ
1.49 ล้านออกค่าโอนให้
ใช่ ลูกค้าเตรียมมาแค่1.49 ล้านเท่านั้น ค่ะเงินสด
แต่ถ้ากู้ยังไงก็คือให้มาถามแล้วเถอะ
ใช
ใช่ครับ
เดี๋ยว่เราประสานให้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋รู้ละอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีคนเข้ามาถามเยอะเลย 1.49 ล้านนี่ถ้าเกิดสนใจนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามเบอร์ทั้งสองท่านให้นะครับนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนใครสนใจไปเตรียมกระดาษไปเตรียมปากกามาไปเตรียมข้อมูลมาแล้วกันนี่โอ้โหอย่างสวยเลยบ้านแกจัดแล้วก็เรียกว่าทรงสวยๆรับลมเอ๊ะหันหน้าบ้านไปทางทิศอะไรครับ
ทิศตะวันออกค่ะ
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
ใช่
อุ้ยเป็นทิศ
ออกเฉียงเหนือนิด
ออกเขาเรียกว่าทิศสากลที่คนส่วนใหญ่ชอบปลูก
ค่ะ
ๆใช่ใช่ครับ
บ้าน
ค่ะ
เช้าๆรับลมเขาเรียกว่า
รับพระอาทิตย์
รับแสงแดด
แสงแดดเย็นก็ไม่ร้อน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวถามเลย
ตกหลังบ้าน
ช่วงบ่ายก็เย็น
ถาม
ค่ะ
บ่ายเนี่ยพระอาทิตย์จะคล้อยหลังเนี่ยตกหลังบ้าน
ใช่
แสดงว่าในบ้านเนี่ยไม่ร้อน
ไม่ร้อนแน่นอนครับ
ใช่ไม่ร้อน
อ่ะเดี๋ยวผมถามอีกก่อนจะถามเบอร์นะครับวางเงินจองประมาณเท่าไหร่
อ่าสำหรับลูกค้าที่ดูติดตามของคุณบอยนะคะให้อยู่ที่30,000 บาท
30,000 บาท
แค่ 30,000 บาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ให้เวลานานไหมสมมติวันนี้มาวาง
30,000 บาทนี้สัก ครึ่งเดือนค่ะ
15 วัน
ใช่
หรือมากกว่านั้นก็ให้มาคุยกัน
ใช่ค่ะ
ครับแล้วถ้าใครกลัวไม่ทันนะครับสามารถจองออนไลน์ได้เลย
ค่ะ
คุณนัทถามเปิดประเด็นก็ดีแล้วนะครับ
อ่า
จองออนไลน์เนี่ยจองปุ๊บเราหนีทิ้งเขาเรียกว่าหนีไปเลยไหม
หนีไม่ได้อะค่ะ
อ๋อผมทำอยู่ที่นี่ประมาณเป็นร้อยๆโครงการครับไม่รู้จะหนีไปไหนครับ
ใช่ คือ แล้วคือลูกค้ามาที่นี่มาง่ายมากเพราะว่า
ใช่ครับ
อยู่ที่ถนนลาดยางมองเห็นบ้านเรา
อ๋อ
คือเสน่ห์ของเลาขวัญเนี่ยครับมีหลายๆอย่างที่น่าอยู่นะครับอันนี้ผมเชิญชวนเลยให้มาอยู่เลาขวัญกันหนึ่งมีภูเขาที่สูงน้ำไม่ท่วมใกล้ถนนเดินทางสะดวกและราคายังจับต้องได้ครับ
ใช่ ใช่
เอาง่ายๆว่าสบายใจได้ว่าน้ำไม่ท่วม
ค่ะ
ใช่
หรือว่าท่วมเนี่ย
ใช่ ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมครับนี่
ไม่ท่วม
คือฤดูน้ำครับ
อ้าว
แต่ตรงนี้มันเป็นมอสูงครับเลาขวัญตรงตำบลเนี้ย
อันนี้คือเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักเมื่อคืนด้วยค่ะ
หนักๆแล้วครับ
ไม่มีรอยน้ำให้เห็นเลย
งั้นสบายใจได้เลยนะครับหน้าร้อนร้อนมากไหม
ใช่
หน้าร้อนนะครับมันก็ร้อนไม่มากครับเพราะมันมีไอเย็นของเขามา
อ้าวมาอยู่ในเขาเรียกว่าธรรมชาติ
ใช่
อยู่ใกล้ธรรมชาติครับ
ห้อมล้อม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะถามเบอร์เลยถามแล้วไหนๆก็ตั้งต้นไว้ตั้งนานแล้วนะครับ คุณนัทคุณเอ๋ถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยโทรมาเนี่ยเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เบอร์อะไร
ของเอนะคะ 063-326-1642 ค่ะเดี๋ยวอีกรอบนะคะ 063-326-1642 ค่ะ
และถ้าโทรหาคุณเอกไม่ติดผมคุณนัทนะครับ061นะครับ8289798นะครับเบอร์นี้ทักบ้านเขียวมาได้อีกรอบนะครับ0618289798ครับผม
ทักทายทั้งสองท่านได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋เดี๋ยวขอชมประตูรั้วหน่อยสิครับพา
ได้
ได้ค่ะ
ผมเดินดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ได้ค่ะสวยเข้ากับตัวบ้านเลยค่ะ
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋ถามอีกนะฮะตรงนี้ขึ้นถนนลาดยางกี่เมตรประมา
ผมมองด้วยสายตาประมาณ50 เมตรครับ
ณนั้นใช่ไหมครับ นี่โอ้โหสีฟ้าสีสดใสสีธรรมชาติเลยนะครับนี่
เข้ากับตัวบ้านเลย
เอ๊ะผมถามนิดนึงคุณนัทคุณเอ๋ อย่างเนี้ยที่เรามีประตูมีรั้วเนี่ยเพราะขโมยมันเยอะเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นอาณาเขตครับ
แล้วมี
อาณาเขตแล้วก็คือทำให้แบบครบสมบูรณ์สำหรับลูกค้าเลย
ให้รู้เป็นสัดส่วน
อ๋อ
ขโมยกระโดดข้ามได้ครับแต่แถวนี้มันขโมยน้อยเพราะว่ามันเป็นชุมชนแล้ว
<laughs> แสดง
เป็นหมู่บ้านแล้ว
คือปลอดภัยค่ะลูกค้าที่เขาไอ้นี้ก็
ครับผม ก็หลายหลังก็มีกล้องวงจรปิด
ไม่มีอะไรเลย
ติดเรียบร้อยหมดแล้วครับตรง่นี้
ใช
โอ้โหเสาไฟนี่มีโซลาร์เซลล์
ใช
มีกล้องวงจร่ปิด
มองไปมีภูเขาด้วย
ใช่มีภูเขาด้วย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะผมสงสัยคุณนัทเอ๋ทำไมกล้วยนี่มันล่ำมันเขาเรียกว่าต้นอวบอันที่จังเลยล่ะฮะ
ค่ะพื้นที่ดินที่นี่ดีมากเลยค่ะ
ก็ดินดี
ดินดี
นี่ขนาดปลูกไม่นานนะ
ใช่ ใช่
น้ำดี
ใช่ค่ะ
น้ำดีครับ
ลมดี
ลมดีครับลม
ค่ะ
เอ๊ะ
เย็นๆ
ผมถามอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับคุณนายคุณเอ๋มั่นใจนะว่าบ้านหลังนี้200 ตารางวาโฉนดคุดแดงนะครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
อยู่ติดอู่ทองสุพรรณ
ใช่ครับ
ห่างจากกรุงเทพเนี่ย100 กว่ากิโลขับรถ200 กว่าขอโทษขับรถ2 ชั่วโมงประมาณนั้นอาจจะไม่ถึงซะด้วย200 ตารางวาพร้อมบ้านเนี่ยขายในราคา 1.49 ล้าน
ใช่ครับ
พร้อมออกค่าโอนให้ทั้งหมดถ้าเป็นเงินสด
ใช่ครับ
ค่ะ
กู้ธนาคารได้
ได้
ใช่
จะเปลี่ยนใจราคาไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยน
จะขึ้นไหม
ขึ้นนะไม่ขึ้นแน่
ไม่
<laughs> แล้วถ้าเกิดคนมาชมเนี่ยแบบโอ้โหดูวันนี้ปุ๊บแล้วรีบมาเนี่ยขอต่อสักนิดสักหน่อยลดได้ไหม
มาคุยกัน
ได้ ทุกอย่างมาคุยกันคือให้
ไม่ต้องห่วงครับ
ขอให้มาคุย
อันนี้เป็นเรื่องขึ้นชื่อของพวกเราฮะ
ขอให้ลูกค้ามาซื้อ
ขอให้ลูกค้าชอบครับ
ใช
ใจ่แลกใจครับ
อ่ะโอเคอย่างไรก็คุ้มค่ามากแล้วทั้งสองท่านนี่ผมการันตีให้เลยนะครับว่าโคตรจริงใจกับลูกค้าเลยนะครับนี่ผมบอกเบอร์คุณเอให้อีกรอบนึงนะครับเบอร์คุณเอนะจดเลยนะครับเบอร์แรกนำมาโทรมาเลยเบอร์นี้ก่อนเลยนะครับ063
ใช่ครับ
326 1642แล้วผมถามคุณนะคุณเอ๋สัญญาณมือถือเป็นยังไงบ้าง
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะทุกเครือข่าย
ชัดเจน
เพราะว่าเอใช้ทุกเครือข่าย
ชัดแจ๋ว
อัน นี้ค่อนข้างจะเป็นตำบลเลาขวัญอยู่ใกล้เมืองอยู่ใกล้ชุมชนสัญญาณชัดเจนครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไกลปืนเที่ยงเลยครับใกล้มาก
เอาง่ายๆว่าแหล่งของกินแหล่งของใช้ก็ไม่ไกลมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไปดูในบ้านกันสักหน่อยสิครับ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ไปดูกันว่าสวยไม่สวยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เคาะจอเคาะใจรัวๆให้คุณนัทคุณเอ๋หน่อยละกันนะครับ แล้วคุณนัทคุณเอ๋นี่
จัตุรัสเลยนะ
พื้น สวยค่ะพื้นที่เอถึงได้จัดสรรให้สวยงามเลย
เดี๋ยวคุณนัทคุณเอ๋ขออนุญาตแป๊บหนึ่งผมเห็นสวนดิ
ค่ะ
จัดสวนไว้ให้แล้วด้วย
ใช่
พักผ่อนยามเย็น
คิดราคาเพิ่มไหม
ไม่เพิ่มค่ะ
เพิ่มครับ
ก็จบในราคา 1.49 ล้าน
ใช่ครับของผมไม่มีคิดเพิ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนอยากจะกู้ธนาคารเนี่ยนะครับเตรียมอะไรมาบ้าง
อ่า
เอกสาร statement เกี่ยวกับรายรับของลูกค้า นะคะทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแต่คือตอนนี้คือนิดหนึ่งนะคะในเคสที่ลูกค้าจะยื่นกู้ ให้ลูกค้าเช็คตัวเองอะค่ะเพราะว่ามันคือทางบ้านเราเนี่ยกู้ได้เต็มอยู่แล้วแต่คือตอนนี้ธนาคารเขาสำคัญสุดคือตัวลูกค้า
หรือ
ก็พูดง่ายๆครับเอาแบบไม่เสียเวลากันขอเอกสารจากทางเราได้เราส่งให้ได้และเอาเอกสารเนี้ยไปถามธนาคารก่อน
อ่า ใช่
ยังไม่ต้องเสียเงินให้เรา
อย่าง
ใช่ในเคสที่ยื่นกู้
ไปเช็ค
ใช่ครับ
เอาไปเช็คประวัติการเงินของตัวเอง
เช็ค
ใช่
ก่อน
ใช่
ใช่ถูกต้องค่ะ
ว่าเราซื้อได้ไหม
ถ้าเกิดได้ปุ๊บก็มาติดต่อเราเลย
ถูกต้องแล้วก็มา
อ้
ใช่
ประสาน
าว
กันต่อ
อย่างคุ้มเลยท่านผู้ชมครับเอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋บางคนเนี่ยตอนนี้เขาหลอนกันเดินเดินไปเนี่ยอย่างคุณนัทคุณเอ๋ถอยหลังสัก2
จบเลย
ก้าวเนี่ยแผ่นดินจะยุบไหม
ไม่ยุบค่ะ
ไม่มียุบครับ
ไม่ยุบเลยแสดงว่าดินแน่น
ใช่ ดินแน่นอันนี้คือดินเดิมค่ะ
ไม่ใช่กรุงเทพครับ
แล้วแผ่นดินไหวอ่ะง่ายๆมีผลกระทบไหม
ไม่มีผลที่นี่ไม่มี
อันนี้คำถามฮิตเลยฮะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
จะบอกเลยว่าอู่ทองกับเลาขวัญเนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้สึกเลยครับครั้งที่ผ่านมา
ใช่
คุณนัทคุณเอ๋
พูดให้อู่ทองด้วยเลยผม
แอบดูบ้านหลังนี้ค่ะบ้านหลังเนี้ยคืออยู่ใน
ผ่านวิกฤตมาหมดแล้ว
ผ่านฤดูเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่มีรอยร้าวเลยค่ะ
ที่นี่ไม่มีรอยร้าวไม่มีอะไรเลยครับ
เอาง่ายๆว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรา
ใช่
ขอให้เขามาดูกัน
ครับ
ใช่
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋ทำไม FC เข้ามาของคุณนัทคุณเอ๋นี่เยอะจังเขาบอกว่าเป็น FC ของคุณนัทคุณเอ๋มาจากไหนกันนักหนาเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่าถ้าใครจะโอนเงินให้คุณนัทคุณเอ๋นี่ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ได้ครับ
หรือใครจะนัดชมที่นี่มาช่วงไหนได้บ้างนะเวลา
ทุกวันเลยค่ะและเช้าถึงเย็นเลย
เช้า
จริงๆกลางคืนยังได้เลยครับที่นี่ฮะ
ใช่
มาเถอะขอให้มาเถอะ
ใช
เราอยู่ standby รออยู่ครับขอให้มาให้มาชอบ
่ ได้มาดูแสงไฟตอนกลางคืนด้วยสวยงามค่ะ
ครับ
กลางคืนแถวนี้นะ
ใช่ครับ
ใช่เพราะ
ไม่เปี่ยวเหรอ
ไม่เปี่ยวค่ะแล้วก็ด้านหน้าเอกก็ติดโซลาร์เซลล์ประตูสวยเลยให้
โหตอนนี้ เทศบาลที่นี่เขา
มีแสงไฟพัฒนาถนน
พัฒนาดี โครงการไฟริมทางนี่มาเป็นหลักเลยครับ
เอาง่ายว่าไม่เปี่ยว
ใช่ ใช่
ของอบต.เลาขวัญ
เอ๊ะศาลานี้ให้ด้วยเหรอครับ
ให้ครับให้ครับให้หมด
ให้ด้วยค่ะ
ในราคานี้เลย
ใช่นั่ง
ไม่มีอะไรเอากลับเลยครับ
ค่ะ
คุณนัทคุณเอ๋เดี๋ยวเราเดินไปดูโรงจอดรถก่อนอ้อมบ้านซะหน่อยนึง
ได้ ได้ค่ะ
เห็นว่าคุณนัทปลูกอะไรนะคุณเอ๋ปลูกอะไรนะ
ผลไม้ค่ะหลากหลายสายพันธุ์
มะม่วง มีมะม่วง
มะไฟ
มะไฟเอ๊ะอันนี้ต้นอะไรครับ
ขนุน มะไฟเหรียญทองค่ะ
อ๋อมะไฟเหรอ
ใช่มะไฟเหรียญทอง
ผม นึกว่ากระท้อน
มะไฟเหรียญทองมะม่วงชมพู่อ่า
อ๋อ แสดงว่าปลูกได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะปลูกได้ทุกอย่าง
ขนุนก็มี
ขนุนก็มีขนุนนี่ถือเคล็ดให้ด้วยค่ะอะไรนะ
พันธุ์อะไร
หนุนทิศตะวันตกทิศใต้อะไรนะเป็นมุมฮวงจุ้ยเลย
อ๋อ ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลัง
เอ๊ะคุณนัทคุณเอ๋มองไปข้างหลังคุณนัทคุณเอ๋นี่มีเพื่อนบ้านโอ้โห
เยอะเลยค่ะ
โอ้เขาอยู่ลึกกว่าเราเราอยู่ริมถนน
ใช่
มีเยอะเลย
เยอะครับเยอะ
ใช่
แสดงว่าไม่เปี่ยวเดียวดายแน่นอน
แน่นอนครับหมู่บ้านหนองสลับ
ค่ะ
ผมถามอีกนะฮะสมมุติว่าคนจะซื้อกับข้าวเนี่ยเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยขับรถยนต์ไม่เป็นอ่ะมอเตอร์ไซค์ไปแถวนี้มีกินไหม
โอ้เยอะเลยครับ
มีค่ะ
เป็นอะไรแถวอะไรยังไง
เป็นตลาดนัดมีวันเว้นวันตลาดนัดใหญ่
เป็นตลาดนัดแล้วก็ ร้านค้าทั่วไปก็อยู่ตรงเนี้ยครับประมาณกิโล2
ใช่
กิโลก็ถึงแล้ว
ร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆ
ร้านสะดวกซื้อไม่ถึงกิโลครับ 500 เมตร
ใช่
แสดงว่าคนเฒ่าคนแก่มาอยู่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่มาอยู่เนี่ยคุณลูกไม่ต้องห่วงเลย
เดินไปก็ได้ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่อดอยากแน่นอน
ไม่อดครับ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยฮะจะไปโรงพยาบาลหรืออนามัยเนี่ยสมมติว่าอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกนี่ไม่สบายใจเลยนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากมาอยู่กับธรรมชาติอายุ60 70 80แล้วมาอยู่ตรงนี้แต่ก็กลัวจังเลยว่ากลัวจะเป็นลมเป็นแล้งไป ไปหาหมอที่แถวนี้แถวไหนกัน
อนามัยหนองสลับ5 นาที
5 นาที
ใช่
ถ้าเป็นโรงพยาบาลเลาขวัญ14 นาที
ก็ไม่ไกลมาก
โรงพยาบาลอู่ทอง20 นาที
ก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
อ้าวคุณนัทคุณเอแล้วอย่างเงี้ยฮะสมมุติว่ามาละเตรียมเงินมาวางจองแล้วนะเป็นเงินสดก็แค่ 1.49 ล้านเป็นกู้ธนาคารก็เตรียมเอกสารมาปรากฏว่ามาถึงแล้วเนี่ยคุณนัทคุณเอ ยังไม่วางเงินได้ไหม ขอแบบขับรถเที่ยวสักวันสองวัน
ถ้ายังไม่วางเงินก็ยังไม่ปิดการขายครับ <laughs> ก็ยังขายคนอื่นต่อได้ครับ
ใช่
เราก็ให้เขาเนี่ยมาขับรถชมกลางคืนได้ด้วย
ใช
ครับ
่
เช้าได้ด้วย
ครับตามใจ
ค่ะ
กลางวัน
ลูกค้าเลยครับดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยซื้อ
คืออย่างนี้กำลังจะถามอย่างนี้แปลว่าเราไม่มัดมือชก
ค่อยทำสัญญา ใช่ครับ
ไม่มัดมือชก
ไม่เคยจับมือลูกค้าทำสัญญาสักทีครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ขึ้นอยู่ความพึงพอใจของลูกค้า
สบายใจได้
ค่ะ
มาแล้วเนี่ยไม่ต้องกดดัน
ครับ
มาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าชอบก็ซื้อชอบก็จอง
อันนี้เป็นนโยบายหลักเลยครับไม่มีโทรตามไม่มีโทรจี้ไม่มีโทรจิก
ใช่
ไม่อ้างว่าคนนู้นจะมาซื้อคนนี้จะมาซื้อไม่มีกล่าวอ้างลูกค้าชอบเมื่อไหร่ค่อยซื้อค่อยทำสัญญา
โอ้โห แสดงว่าท่านผู้ชมหรือลูกค้าหรือ FC ที่จะมานี่สบายใจได้ไม่ซื้อด้วยความกดดันไม่ซื้อด้วยความเร่งรีบซื้อด้วยการตัดสินใจที่คุ้มค่าที่สุด
ครับ ครับ มันยั่งยืนกว่าครับเอาไปแล้วก็จะสบายใจครับ
ไม่ขายทิ้งแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
เบอร์อะไรนะที่บอกว่าให้โทรมา
เบอร์ของเอคือ063-326-1642ค่ะ
เบอร์ของผมนะครับ 0618289798
ขอดูหลังบ้านสักนิดนึงท่านผู้ชม
ได้ครับ
FC พื้นที่200ตารางวาหรือครึ่งไร่200ตารางวาหรือครึ่งไร่พื้นที่บ้านนี่ก็ผมตีไว้เกือบ100ตารางเมตรแล้วกันพูดกลมๆเลยนะครับเป็นทรงนอดิตผสมนะครับอยู่ได้จริงสร้างเสร็จนี่สัก20 ปีได้ไหม
เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
กลิ่นสียังมีอยู่เลย
กินสียังมีอยู่เลยใช่
ทาสีเสร็จประมาณ4 วัน
ใช่
แล้วคุณนายคุณเอกครับสมมุติว่าจะเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยบางคนเขามาไม่ถูกจะจับพิกัดอะไรดีแถวนี้
วัดหนองสแลบ ใช่ไหม
หรือวัดสลับเขต
วัดสแลบเขต
มี2วัด
ครับวัดสลับเขต
เอา
วัดชื่อวัดเดียวกันนั่นแหละค่ะคือวัดตรงเนี้ย
ก็ได้
อะไรนะ
วัดสแลบเขต
สะกดไม่เป็นนะครับ
สระแอสอเสือลอลิงและบอใบไม้
สแลบอันนี้อ่านว่าสแลบ
อ่า ลูกค้าเขาจะเรียกอ่านกันว่าแสลบ อ่า
แสลบหรือสแลบคือคำเดียวกัน
ใช
สลับ
่
สแลบเขต
ใช่
เลาขวัญ
ใครเคยติดตามที่ดินของผมอยู่เนี่ยจะได้ยินคำว่าหนองสลับ
สแลบเขต หนองสแลบ
อ๋อ
บ้านไร่หนองสลับ
บ่อย
เห
เกือบ20 กว่าเฟสเนี่ยนี่แหละครับอยู่ในโครงการบ้านไร่หนองสลับ
มือนกัน นี่แล้วทั้งคู่ผมเชื่อนะท่านผู้ชมเนี่ย FC เขาติดตามคุณได้เขาติดตามคุณเอ๋มาเยอะเขาสบายใจได้เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดเขายังไม่เชื่อใจเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปชมในพื้นเขาเรียกว่าสื่อออนไลน์นี่ไปไหนได้บ้างอะ
คุณเอกก่อนเลย
ๆของเอนะคะคือทุกช่องทางเลยทุกสื่อเอจะตั้งชื่อว่าเอบ้านที่ดิน
พิมพ์คำนี้เลยเจอเลย
ใช่ขึ้นเลยใช่ค่ะ
แล้วต้องมีตัวเป็นเสียงอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้ว
ครับผมส่วนผมนะครับทาง บ้านดำทีทีก็คือนัดที่ดินแล้วกันครับหรือแฮชแท็กนัดผมยาวแต่ถ้าจะไปที่เพจนะครับเพจที่ดินราคาถูกทำเลดีลิสแลนด์ที่แปลว่ารวยครับ ครับผม
แสดงว่าเขาไปดูในสื่อออนไลน์นี่มั่นอกมั่นใจได้เลย
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
มั่นใจได้เลยครับ
แล้วสมมุติคุณเอ๋คุณนัทซื้อปรากฏเขาซื้อบ้านเราไปเนี่ยลูกค้าเนี่ย1 ปี หลังคารั่วไม่ต้องเรื่องปีหรอกฝนหน้าเนี่ยเมษาฝนหน้าพฤษภาฝนหน้ามาเนี่ยหลังคามันรั่วกำแพงมันร้าวนิดหน่อยเนี่ยเราดูแลให้ไหม
ดูแลค่ะ
ไม่ทิ้ง
แม้กระทั่งลูกค้าซื้อหลังนี้ก็ยังดูแลเนี่ยถมหินอะไรเอกก็ยังดูแลใช่
ปี รับประกันให้ประมาณกี่ปีเนาะ
เรื่องตัวบ้านดูแลระยะยาวเลยค่ะ
โครงสร้าง
ระยะยาวเลย
ใช่คือเรียกว่า ช่างที่ทำอยู่กับเอเนี่ยเขาให้ concept กับลูกค้าไว้เลยดูแลจนลูกบวช
โอ้
อ่า
แล้วถ้าเกิดลูกอายุ19ล่ะ
<laughs> ก็คือบวชปีหน้าใช่ไหม
ก็เพียไปหน้าครับ
<laughs> ไม่เป็นไร
เอา ดูระยะยาว
อ่าใช่
ไม่หนีหายไปไหน
ค่ะ
แต่ถ้าใครเนี่ยโอ้โหลูกสัก2 ขวบนี่สบายเลยนะครับดูแลกันยาวๆไปเลย
ค่ะ ใช่
ผ่อนได้ไหมถ้าคุณเอ๋เขาถามมาอย่างเงี้ย FC
กู้ธนาคารได้ค่ะแต่กับเราไม่ได้
กู้ ให้ไปกู้ธนาคารเอา
แต่แบ่งจ่ายได้แบ่งจ่าย6 เดือนได้
6 เดือน
มันง่ายกว่าไหมโทรมาคุยเถอะ
อ่า
ถูกต้อง
อ่าใช่
เสียค่าโทรศัพท์3 บาท 4 บาทแต่ได้ข้อมูลที่ชัดเลย
ถูกครับ ถ้าอยากได้จริงขอให้โทรมา
ใช่
อย่าเพิ่งไปนึกเอาอย่าเพิ่งไปมโนเอามันอาจจะไม่ตรงก็ได้
ถามรายละเอียดดีกว่า ใช่ครับ
นี่ พี่คุณนัทคุณเอ๋พี่ชยามาอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> มาทักทายตลอดเลยเนี่ยให้กำลังใจตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
หายากมากช่างแบบนี้โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าไปที่ไหนนี่ FC ของคุณนัท FC ของคุณเอ๋นี่ก็จะตามไปตลอดเลยนะครับไปตามไปให้กำลังใจกันนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนะทรงนี้บ้านหลังนี้200 ตารางวา 1.49 ล้านได้ทุกอย่างที่เห็นเห็นทุกอย่างก็ให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเอาอะไรกลับเลยโอ้มีปลูกบัวให้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีมุมนั่งดื่มกาแฟยามเช้าให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะคุณเอ๋มองไม่เห็นภาพสิถ้ามีในแบบหล่อๆสักคนหนึ่งเนี่ยนะผมยาวๆไปนั่งก็ได้
อ่า
<laughs> จะหล่อมาก
อ่านั่งจิบกาแฟเลย
นี่ จิบกาแฟตรงนี้สบายเลยยามเช้า
ค่ะ
แสดงว่าอยู่ได้จริง
ใช่อยู่ได้จริง
อ้าวอยู่แล้วมีความสุขแล้วที่บอกหันหน้าเนี่ยออกทิศตะวันออกด้วย
ตอนออกใช่ค่ะเนี่ยค่ะเริ่มอะไรนะเขาเรียกพระอาทิตย์มาเริ่มล่ม
หง
ตอนเย็นนี่สบายเลยครับ
แล้วค่ะ
อ้
ตอนนั่งห
ใช่
าว
น้าบ้านนี่
แสงอาทิตย์นี่ตก
แสงอาทิตย์บังพอดีเลยครับ
ใช่
เขาเรียกว่า ตอนเช้าเนี่ยแสงอาทิตย์ไม่มีมากวนเราเลย
ตอนเช้าก็วิตามินซีหน่อยๆบางๆ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าแสงแดดเนี่ยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนังแล้วก็ภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตเรา
วิตามินอี ใช่ คงไม่ต้องนั่งทั้งวันนะเดี๋ยวจะตัวดำกันซะก่อน
<laughs> นี่คุณท่านคุณเอ๋เดี๋ยวจะให้พาไปชมในบ้านสักหน่อยหนึ่งนะครับ กี่ตารางเมตรนะขออีกเที่ยวหนึ่ง
60 ตารางเมตร
60 ตารางเมตรค่ะพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน
รวมหมดเลย
โอ้โหแล้วนอกบ้านล่ะรวมแล้วเป็น
200ตารางวาพื้นที่ทั้งหมด
รวมรจอดรถแล้วก็น่าจะเป็น100 ตารางเมตร
เกือบ 100ครับ
อ่าใช่
บ้านครับไม่ใช่บ้านบ้านใหญ่ครับ
อยู่อย่างมีความสุข
ใช่
เอ๊ะผมถามนิดนึงคุณนัทคุณเอ๋สมมุติว่าคนเนี่ยมาชมเนี่ยวันเนี้ย บอกว่าวางเท่าไหร่วางเงินจองเท่าไหร่นะ
30,000 บาทค่ะ
30,000ครับ
30,000 บาทแล้วถ้าบางคนบอกไม่เอาอ่ะมันนานไป30,000
1เดือน
บาทให้เวลา2 อาทิตย์หรือมากกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
1เดือน
อ่ะยืดให้ได้ค่ะ
ภายในเดือนหนึ่ง
ขอ
อาทิตย์หน้าไม่เอาอ่ะอาทิตย์หน้าจะโอนอ่ะ
ได้เลยครับพร้อมครับ
ได้เลยค่ะ
โฉนดพร้อม
โอน
พร้อมหมดเลยครับ
มาพรุ่งนี้โอนก็ได้ค่ะ
มาเช้าโอนบ่ายมาบ่ายโอนเย็นยังได้เลยครับ
ใช่
ไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องรอค่ะ
ไม่ต้องรออะไรแล้วครับ
อ่ะไปดูในบ้านกันสักหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาชมขอหัวใจรัวๆหน่อยละกันกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับให้คุณเอ๋คุณนัทพาไปดูดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
โฉนดพร้อมเลย ได้ค่ะ
โอ้โหมันเป็นทรงโปร่งโล่งเลยนะครับ
ใช่
บ้านเล็ก
นี่คือ
ใครถาม
ผมที่มีครัวแล้ว
ใช่เป็นครัวเป็นโถง
ว่าง
open นะคะ
ผงโอเพนแปลว่าอะไรครับ
ก็คือเรียกว่าเป็นโถงและมุมครัวอะไรทุกอย่างเปิดไว้ให้แบบเน้นความสะดวกแบบโล่งๆกว้างๆให้เลย
ก็ โต๊ะกับข้าว โซฟาโทรทัศน์
อ่า
ลงตัวครับ
ใช
อ่
พื้นที่
่
า
ใช้สอยปกติ
เอ๊ะแล้วแถวนี้คุณนัทคุณเอ๋สมมุติว่าคนมาซื้อแล้วนะครับ
ค่ะ
อยากจะได้เรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ต้องซื้อมาจากกรุงเทพเลยไหม
อยู่ใกล้ๆอู่ทองครับ
ใกล้ๆมีค่ะ
ผมมีเบอร์โทรสั่งได้ครับเขา
มี
ใช
มีส่งให้เลยค่รับ
เอาง่ายๆว่ากิ้งเดียวส่งเลย
ซิงค์ดินส่งเลยครับง่ายมากค่รับลงทุนไม่เท่าไหร่ด้วยครับ
ใช
แล้วอย่างนี้คุณนัทคุณเอ๋ฮะนอกจากบ้านเนี่ยแล้วนะมีเฟอร์นิเจอร์ส่งบางคนอยากจะปลูกเขาเรียกว่าไม้ดัดไม้ดอกไม้สวน
ถูกด้วย
มีบริการให้ทุกอย่างเลยค่ะ
เอ้าแสดงว่าแถวนี้ก็ครบหมด
ใช่ค่ะ
อู่ทองพันไม้นี่อยู่ใกล้ๆเลยครับ
อ๋
ใช่
มีเบอร์ให้ติดต่อกันเองคุย
อ
ใช
กันเองได้เลยครั่บ
มาจากกรุงเทพนี่มาเส้นไหนที่สุด
ก็เส้น340แล้วก็ตัดเข้ามา321นะครับเสร็จแล้วนะฮะเข้าอู่ทองเลยก็ได้ครับเข้าอู่ทองเจอวงเวียนหอนาฬิกานะครับเลี้ยวขวาประมาณ1กิโลแล้วเลี้ยวซ้ายตรงมาผ่านหน้าวัดเขาวิสระ เลี้ยวซ้ายอีก1ที
ถึงบ้าน
ตรงมาประมาณ
3 กิโล
3-4 กิโลครับ
ถึงเลย
ถึงเลยครับ
เอาง่ายๆว่าไกลๆที่เขามีสกายวอล์กอะ
ใช่ ใช่
ใช่เน้นโทรมาแล้วกันเดี๋ยวบอกทาง
พระ อะไรเบอร์อะไรนะลืมอีกอ่ะ
เบอร์เอนะคะ063-326-1642ค่ะ
ครับผมส่วนผม 0618289798 ก็แนะนำกระทักบ้านเขียวกันมาเดี๋ยวผมส่งพิกัดให้ง่ายที่สุด
อ่ะโอเคคุณนายคุณเอ๋เดี๋ยวผมคงไม่ได้เข้าไปหรอกแต่ให้ผมจะให้ชี้ให้หน่อยเพราะว่าเข้าไปเดี๋ยวเสียงมันก้อง
ได้ค่ะ
ห้องนอนมีกี่ห้องนะ
สองห้องค่ะห้องนอนห้องแรกจะห้องใหญ่นะคะ4x3
4 คูณ 3
4 คูณ 3 เมตร
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้องที่หนึ่ง
ค่ะแล้วก็มาห้องที่สอง ห้องที่สองขนาด3x3
เล็กกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วห้องน้ำล่ะครับ
ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้จะกั้นแห้งเปียกไว้ให้เลยค่ะ
เอ๊ะ คุณนัทคุณเอ๋ FC เขาอยากให้เข้า
ปว
รบกวนเปิดประตูหลังนิดนึงฮะ
ได้ได้
ดห้องน้ำด้วยครับห้องน้ำสวย
ไม่ใช่หรอกเสียงมันจะได้ไม่ก้องนี่ท่านผู้ชมว่าจะไม่เข้ามาแล้วนะกลัวว่าเขามีอะไรซุกไว้นะครับที่หลับที่นอนไม่มีนะอยู่ได้จริงนะครับนี่ท่านผู้ชมอย่างสวยอย่างหรูเลยนะครับ จะได้เห็นภาพคุณนัทบอกว่าจะโชว์ห้องน้ำด้วย ไปดูกันนี่เคาน์เตอร์ครัวทำให้หมดแล้วนะครับนี่สวยไหมท่านผู้ชมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยโอ้โห เขาเรียกว่าเป็นลายอะไรไม่รู้นะแต่สวยเลย
สวยค่ะห้องน้ำ
แล้วประตูหลังนี่มีไว้ทำอะไร
เย็นนะเย็นมากเลยเข้ามา
อ่า
ต่อครัวก็ได้ครับ
ต่อครัวด้านหลังได้ค่ะแล้วก็
ถ้าไม่พอใจครัวนี้ต่อครัวต่ออะไรครับมีพื้นที่จากตรงนี้ถึงตรงนั้นเกือบ10
อ่าใช่ หรือ
เมตรครับ
คืออันเนี้ยอันนี้คือนิดนึงนะคะเอหยอดให้ถ้าเกิดลูกค้าน่ารักซื้อแบบไม่ต่อแล้วกันนะคะ คือเอจะ แถมเฟอร์ให้ก็คือมีแอร์แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น อ่า
ของแถมแอร์กี่ตัว
เพราะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่ต่อเลย
ถึงตามราคานี้เลยเนี่ย
ราคานี้เลยให้สองตัวเลยค่ะ
ให้ 2ตัวแอร์2 ตัวเครื่อง
ทั้งสองห้อง
ทำน้ำอุ่นอีกหนึ่ง
ใช่
ถ้าต่อเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ใช
ใช่
เบ่อร์ที่คุณเอกเขาบอกนะครับ 063 326 1642
ค่ะ
โทรเนี่ยสมมติคุณนัทคุณเอ๋สมมติว่าจะมาพรุ่งนี้
ค่ะ
ต้องโทรนัดล่วงหน้ากี่วัน
ไม่โทรมาแล้วก็มาเลยก็ได้ค่ะ
ออกจากบ้านปุ๊บโทรเลยครับ
ได้
หรือถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยชัวร์เลยคือล่วงหน้าสักวันหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
ก็จะน่ารักมาก
จะได้เจอกัน
แล้วก็หลังนี้จะถึงก่อนทุกหลังนะฮะเวลานัดใครยังไงมาดูที่นี่ก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะมันใกล้ที่สุดครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูของข้างนอกอีกนิดนึงไปส่งท่านผู้ชมข้างนอกกันนะครับโอ้มีมุ้งลวดให้ด้วย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณนายคุณเอ๋ ผมจะสบายใจได้ยังไง FC จะสบายใจได้ยังไงว่าซื้อแล้วเนี่ย ไม่ถูกยกเขาของออกจากบ้านเลยขโมยขโจรไม่มีจะมั่นใจได้ยังไงอะ
ก็
รับประกันได้ค่ะ
ที่นี่เรามีคนดูแลอยู่เป็นอบต.ด้วยที่รู้จักกันบ้านอยู่ตรงข้ามนี่เขาดูแลให้ได้
ใช่ ใช่
อ๋อ
ในหลายๆเรื่องแล้วก็แต่ผมพูดตรงๆนะครับเราแค่อย่าวางของมีค่าที่มันมีค่าจนเกินไปนะหลักการง่ายๆก็ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มสักตัวคราวนี้โจรก็กลัวแล้ว
แล้วประวัติมีไหมคุณนัทคุณเอ๋
ไม่มีค่ะนิดง่ายๆเลยเหมือนบ้านเอเนี่ยหลังเนี้ย ตอนนี้คือเอทำเสร็จใช่ไหมคะกุญแจไม่ได้เอากลับนะคะก็คืออยู่ที่หน้าประตูตลอดเลย
เขามีคนเข้ามาดูบ้านตลอด
ก็ ไม่มีใครมารบกวนในที่เลย
ครับพูดง่ายๆว่าจริงๆในโครงการของเรานี่ประมาณ2
ใช่
ปีถึง3 ปีแล้วเขาอยู่กันมาได้จริง
ใช่
เอาง่ายๆว่า
อยู่กันมาได้จริง
ใช้เพื่อนบ้านที่เป็นเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
รุ่นพี่เราอ่ะ
อยู่ได้จริงยังไม่เคยเกิดปัญหาครับแล้ว
ที่เขาอยู่
เราเลือกบ้านมาเนี่ยถ้าไม่อยู่ได้จริงเราไม่เอามาขายแน่นอน
เพราะฉะนั้นสบายใจได้หรือถ้า
ได้ครับ
ท่านผู้ชมจะสบายใจเนี่ยมาถึงปุ๊บมาเจอคุณนัทมาเจอคุณเอ๋เนี่ยเมื่อรู้จักกันแล้วเนี่ยไปขับรถสำรวจดูก่อน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าแถวนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เห็นพิกัดปุ๊บยังไม่ต้องเลี้ยวเข้าก็ได้ครับขับเลยไปก่อน
ไปดูก่อน
ไปวนดูไปเลยเรียบร้อยก่อนครับ
นี่ท่าน
แล้วโอเคแล้วโทรหา
ผู้ชมคุณนัทคุณเอ๋นี่แกพูดให้ข้อมูลอย่างจริงใจเลยท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมล่ะหมดเนี่ย200 ตารางวาที่ดินนะคุดแดงแล้วก็ขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยนะทั้งคู่เลยนะขายทั้งบ้านขายทั้งที่ดินเนี่ย 1.49 ล้านไม่ใช่เฉพาะที่ดินเปล่าๆนะ 1.49 ล้านไม่ใช่นะครับบ้านพร้อมที่ดินได้ทุกอย่างเห็นอะไรให้หมดทุกอย่างเลยนะครับใครว่าคุ้มก็ฝากพิมพ์คุ้มหน่อยเลาขวัญกาญจนบุรีคุณนัทคุณเอ๋เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วสุดท้ายมีอะไรฝากท่านผู้ชมซะหน่อยไหมครับ
ค่ะก็คือติดต่อเอได้ทุกช่องทางนะคะสำหรับเอก็เอบ้านที่ดินนะคะ
ก็ ขอบคุณ FC พี่บอยที่ติดตามกันมานะครับก็มั่นใจได้ถ้าซื้อบ้านหลังนี้นะครับเราดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เราคัดสรรมาทุกอย่างและหลังนี้นี่ผมบอกได้เลยรายละเอียด
ใช่
ละเอียดมากครับเป๊ะครับสวยครับ
เป๊ะ คือเอจะมิกประสบการณ์จากบ้านที่ผ่านมา
แล้วเรา
มาจัดสรรให้ลงตัวกับหลังนี้
ใช่ครับ และราคาจับต้องได้ไม่สูงเวอร์เกินไปเราเน้น
ใช่
ลูกค้าให้ได้มีบ้านเป็นของตัวเองครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ชอบบ้านหลังนี้มากนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยใครยังไม่มีบ้านก็ขอให้ได้เกิดปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ขึ้นถูกหวยก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับกู้อยากผ่านก็ขอให้ผ่านได้มาซื้อบ้านสวยๆบ้านหลังนี้กันแล้วกันนะครับโทรหาคุณนัทโทรหาคุณเอ๋ได้เลยนะครับเบอร์ที่ผมบอกไปเบอร์ที่คุณนัทพูดเบอร์ที่คุณเอ๋พูดแล้วกันเนาะ063
ใช่ครับ
326 1642 โทรมาเลยถ้าจะได้เป็นเจ้าของกันแล้วลองมาดูซิว่ามันคุ้มอย่างที่เรา3คนพูดจริงไหมอ่ะขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณคุณนัทขอบคุณคุณเอ๋แล้วก็ขอให้มีที่ดินสวยๆขอให้มีบ้านงามๆอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมตลอดไปแล้วกัน
ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับที่ใครอยากจะมีบ้านนะครับเป็นกำลัง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
รวยทั้งคนขายรวยทั้งคนซื้อ
ใจทุกคน ครับ ครับ
รวยทั้งท่านผู้ชมทุกคนเลยแล้วกัน
ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ